สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ช่องของเรานำเสนอรถ 4 ประตู Toyota Vigo 2.7e Double Cab ครับ 4 ประตูสวยๆ ปี 2010 มือเดียวป้ายแดง ราคา 199,000 บาทเพื่อนๆ ตัดสดราคานี้ไม่ต้องต่อรองอีกแล้ว ถูกที่สุดในประเทศไทยครับ ไปหาไปเช็คได้เลยครับ ไม่มีอีกแล้ว ส่วนจัดไฟแนนซ์ผ่อน 3,000 กว่าบาทเพื่อนๆ สวยๆ หล่อๆ แม็กเดิมๆ จากโรงงาน ใครสนใจรีบด่วน ตัวนี้ย้ำเป็นเบนซินนะเพื่อนๆ แต่เหมือนที่บอกครับความคุ้มค่าคือราคาครับ 199,000 บาท ได้เกียร์แมนนวลเอาไปขับขี่เอาไปใช้งาน เอาไปบรรทุกของครับ ไม่ต้องคิดมากครับ รถสวยตรงปกพร้อมใช้นะฮะ ใครสนใจ 199,000 บาทไม่มีอีกแล้ว บัตรประชาชนใบเดียวรับรถกลับบ้าน ต่างจังหวัดกลัวไม่ทันหรือที่ไหนกลัวไม่ทันครับ รถจอดอยู่รามอินทรานัดหมายรีบมาดูวันนี้เลย ไม่งั้นรถไปแน่นอนครับ เพราะที่นี่นะครับมีทีมงานเซลล์คุณภาพมากกว่า 300 ท่านนะครับ สนับสนุนรถคันนี้อยู่ ดังนั้นใครช้าอดแน่นอน ใครเร็วคือจองเข้ามาครับ จองผ่านร้านปลอดภัย ไม่มีปัญหารับรถ 100%ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ช่องของเราการันตีคันนี้ สวยเดิมๆ 199,000 บาท รีบด่วนๆนะครับ โทรมาที่ 0885845375 นะครับดิวโดยตรงจากร้านเลยนะครับ ไม่ผิดหวังครับ คันนี้รีบจัดเลยนะครับผม